บทที่ 21 ฉันคือปีศาจ แม้ว่าควินจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เพียงแค่ดูจากใบหน้าของปีเตอร์ เขาก็บอกได้ว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรง ควินหันไปมองข้างหลัง เห็นเลลายังนอนหลับอยู่ มันสำคัญสำหรับควินที่จะอยู่ที่นั่นเมื่อเลลาตื่นขึ้น เขาต้องโน้มน้าวให้เธอไม่เล่าความลับของเธอให้ใครฟัง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าวอร์เดนจะมีปัญหา ควินนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่โรงอาหาร เมื่อควินมีปัญหา วอร์เดนก็ยื่นมือเข้าช่วยเขา แม้ว่าอาจจะไม่มีอะไรมากที่ควินจะช่วยได้ แต่เขาจะไม่รู้หากไม่ลอง เขาจะเป็นคนแบบไหน ถ้าเขาไม่สามารถช่วยวอร์เดนตอนนี้ เอาล่ะ มาเถอะ ควินพูด รีบกันเถอะ ทั้งสองคนรีบวิ่งผ่านโถงทางเดิน จนกระทั่งมาถึงห้องประชุมใหญ่ได้ ตอนนี้มันเป็นห้องโล่งใหญ่ที่มีพื้นหินอ่อน และเวทีอยู่ด้านหน้า ยังไม่เคยถูกใช้เพื่ออะไรเลย แต่มันเป็นพื้นที่ที่นักเรียนจะถูกเรียกมา หากพวกเขาจะมีการประชุม เมื่อทั้งสองคนเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ มีนักเรียนหลายคนอยู่ที่นั่นแล้วกำลังพึมพำเกี่ยวกับความวุ่นวาย คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาไหม ใช่ คนนั้นเป็นปีศาจ เขาทำแบบนั้นได้ยังไง โชคดีที่มีนักเรียนปี2มาหยุดเขา ห้องประชุมใหญ่พังเสียหายอย่างสิ้นเชิง หลุมและเศษหินเกิดขึ้นในส่วนต่างๆของผนังและพื้น มีรอยไหม้และสิ่งอื่นๆอยู่ด้วย และยังมีเลือดด้วย บางสิ่งที่ควินสามารถได้กลิ่นตั้งแต่เขาเข้าห้องมา เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ควินถาม วอร์เดนอยู่ไหน เห็นได้ชัดว่าการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่ และควินกลัวสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ผมไม่รู้ ปีเตอร์ตอบ ผมกับวอร์เดนกำลังซ้อมความสามารถธาตุดินของผมด้วยกัน นั่นแหละที่พวกรุ่นปี2ที่ผมไม่เคยเห็นมาหาเรา วอร์เดนบอกให้ผมไม่ต้องกังวล แต่แน่นอนว่าผมก็กังวล เลยตามเขาไป นั่นแหละที่ผมเห็นพวกเขาพาเขาไปที่ห้องประชุมใหญ่ แต่มีนักเรียน2คนยืนเฝ้า และไม่ให้ผมเข้าไปข้างใน ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง เลยมาหาคุณควินกับปีเตอร์จึงไปถามนักเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อพวกเขาถาม นักเรียนดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงคำถาม หรือเพิกเฉยอย่างสิ้นเชิง ราวกับว่าพวกเขาถูกบอกไม่ให้เล่าสิ่งที่พวกเขาเห็นให้ใครฟัง ในขณะที่ปีเตอร์ยังคงถามนักเรียนที่ยังอยู่ในห้องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ควินรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะไม่ให้คำตอบเพิ่มเติม เขาจึงเริ่มตรวจสอบด้วยตัวเอง กลิ่นเหล็กในห้องหนักกว่าสิ่งอื่นใดสำหรับควิน และมันนำเขาไปยังพื้นที่ที่เห็นเลือดแห้งบนพื้น ตรวจสอบ ชื่อ วอร์เดนเบลด เผ่าพันธุ์ มนุษย์ กรุ๊ปเลือด โอลบ ควินเริ่มตรวจสอบสนามรบ และพบร่องรอยของเลือดเพิ่มเติม แต่เมื่อเขาใช้ทักษะตรวจสอบกับพวกมัน มันไม่แสดงข้อมูลใดๆให้เขาเลย มันจะแสดงเพียง ปลึบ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 พวกมัน ฉันต้องใช้ทักษะตรวจสอบกับพวกเขาโดยตรงไหม ควินคิด น่าเสียดายที่เลือดบนพื้นแห้งไปแล้ว ไม่งั้นควินคงใช้เข็มฉีดยาที่เขามีติดตัว แค่นั้นปีเตอร์ก็สอบถามทุกคนจบแล้วและกลับมาหาควิน ดูเหมือนไม่มีใครอยากพูด ปีเตอร์พูด คิดไว้แล้ว กลับไปที่หอพักกันเถอะ ใครจะรู้เขาอาจกลับมาแล้วก็ได้ ทั้งสองคนจึงกลับไปที่หอพักด้วยกัน และเมื่อเข้าไป พวกเขาก็ประหลาดใจที่เห็นวอร์เดนอยู่ที่นั่นจริง ๆ แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง วอร์เดนไม่เป็นตัวเองปกติ เพียงแค่มองเขา ควินกับปีเตอร์ก็บอกได้ว่าเขาอยู่ในการต่อสู้ที่หยาบคาย รอยฟกช้ำ และรอยขีดข่วน แผลตัดใหญ่ที่หลัง เขาดูเหมือนอยู่ในการต่อสู้ที่ยากลำบาก ไม่เพียงแค่นั้น วอร์เดนไม่ได้ทักทายพวกเขาด้วยซ้ำเมื่อทั้งสองคนเข้ามา วอร์เดนที่พวกเขารู้จัก ไม่ใช่วอร์เดนคนเดียวกันตอนนี้ วอร์เดนแค่นอนอยู่บนเตียงของเขา วอร์เดน เกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างโอเคไหม ปีเตอร์ถาม ใช่ ปล่อยฉันไว้ตามลำพัง ฉันจะโอเค วอร์เดนพูด ถ้าคุณอยู่ใกล้ฉัน คุณก็จะได้รับบาดเจ็บเฉยๆ คุณพูดอะไรอยู่วอร์เดน ปีเตอร์ตะโกน ดูคุณสิ คุณต้องไปหาหมอ มาเถอะ ไปกัน ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ วอร์เดนพูดเบาๆ ควิน มาเถอะ พูดอะไรสักอย่าง เขาต้องไปหาหมอ แต่เมื่อปีเตอร์หันไปหาการสนับสนุนจากควิน ควินไม่อยู่ที่ไหนเลย แม้แต่เขาก็คิดว่าฉันเป็นปีศาจ วอร์เดนพึมพำกับตัวเอง ข้างนอกห้องหอพัก ควินกำลังพิงประตูหอบหายใจอย่างหนักและเหงื่อออก แม้ว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาเมื่อมองคนอื่นอีกแล้ว แต่มันต่างกันเมื่อเขาเห็นวอร์เดน วอร์เดนยังมีรอยตัดสดทั่วร่างกาย และกลิ่นที่ออกมาจากเขานั้นแรง ทันใดนั้น ควินรู้สึกเหมือนมีความอยากเลือดเล็กน้อย มันเป็นสิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ มันไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ร่างกายของเขาควบคุมเขา แต่มันทำให้เขานึกถึงความทรงจำที่เลวร้าย และเขากลัวเล็กน้อยถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ฉันต้องหาให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสามารถระบบแปลกๆนี้ แล้วความคิดหนึ่งก็เข้ามาในหัวเขา มีปัญหาที่รอการแก้ไข ซึ่งเขายังไม่ได้จัดการ แม้ว่าวอร์เดนจะทำตัวแปลกๆตอนนี้ ควินรู้ว่าเขาปลอดภัย ปัญหาใดๆที่วอร์เดนกำลังเผชิญตอนนี้ ก็ต้องรอไปก่อน ทุกวินาทีที่เสียไป หมายถึงโอกาสที่เลลาจะตื่นขึ้น และใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอตื่นขึ้น ในขณะเดียวกันที่ห้องพยาบาล ในมุมหลังของห้อง เลลาเริ่มลืมตาขึ้นช้าๆ เกิดอะไรขึ้น เลลาพูด ฉันอยู่ไหน เมื่อเลลามองรอบๆห้อง เธอเริ่มลูบคอ และในขณะเดียวกัน ภาพต่างๆ ก็แวบวับผ่านหัวของเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ห้องสมุด เธอจำทุกอย่างได้ หากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ค่ะ ในตอนหน้า ควินจะรับมือกับสถานการณ์ที่เลลาตื่นขึ้นมาอย่างไร และคำขอที่ไม่คาดคิดของเลลาจะเป็นอย่างไร ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 22 ความขอของเลลา ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ